เหมียวชวนฝันตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมล่าสุดเลยเป็น monster 4 ดาวแท้ทั้ง 5 ธาตุเลยนะ ไม่มีตัวไหนที่เป็น 5 ดาวมาเข้าพวก skill ของตัวละครเหล่านี้นี่ค่อนข้าง unique คือเด่นไปที่สถานะหลับอย่างธาตุไฟนะครับ จะเป็น monster ตัวเดียวนะที่มี skill ที่สามารถกดได้นะครับก็คือ skill ulti นั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็น passive หมดเลย เริ่มกันที่ skill 1 skill 1เนี่ยจะเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับเพราะงั้นผมจะอธิบายเพียงครั้งเดียวก็จะเข้าใจได้ถึงตัวละครทุกตัวกันเลย คือ skill นี้เนี่ยเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับแรงตามเลือดปัจจุบันหลับ 30%เมื่ออัพเต็มแล้วเนี่ยจะเป็น 60%แล้วก็จะหลับตัวเองด้วย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า crit rate ไหมนะฮะ แต่คิดว่าคงไม่น่าคิดนะครับของตัวเองน่าจะติด 100% skill 2 เป็น skill passive นะครับ skill 2เนี่ยจะเหมือนกัน3ธาตุก็คือไฟ น้ำแล้วก็มืดเป็น skill passive ใช้ skill ในขณะที่หลับอยู่ได้ เมื่อตีตอนหลับอยู่นะ damage จะเพิ่มขึ้น 100%ถ้าเกิดโดนปลุก turn หน้าจะ damage เพิ่ม 200% skill ulti นะครับก็คือหลับหมู่2 turn แรงตามเลือดสูงสุดของตัวเองผมว่าธาตุไฟเนี่ยดูจะน่าใช้ที่สุดคือน่าใช้ในแง่ของการเอาไปใช้กับตัวอื่นๆภายในเกมนะ ผมว่างั้นนะเพราะว่า skill มันกดใช้ได้แล้วก็เป็น skill หมู่หลับหมู่นะครับเป็น passive เป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยน่าเดี๋ยวลองกดใช้ให้ดูปึ๊บ นี่ก็จะมีโอกาสหลับเหมือนกันนะแล้วก็ skill 1ชึบก็จะโจมตีไปแล้วก็หลับตัวเองนะครับแล้วก็จะมี passive ตรงนี้ทำ damage เพิ่มเติมตามลงตามเลือดอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะหลับ ตลอดเวลานะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยนะก็คือสามารถกดใช้ skill ได้เมื่อเข้า turn แม้จะหลับอยู่ก็ตามธาตุน้ำนะครับ skill 1เหมือนกันเนาะ skill 2ก็เหมือนกับของธาตุไฟเมื่อกี้นะครับเพิ่ม damage นะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill passive เมื่อโดนปลุกใน turn หน้าจะเพิ่มเกจ 50% แล้วก็เด้งเลือด 30% ตาม damage ที่ทำได้ เป็น skill ที่แบบสายตั้งรับจัดๆเลยฮะปึ๊บตีไป skill กดใช้เพียง skill เดียวเลยนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเน้นให้เราต้องโดนตีขณะหลับนะครับคือเน้นให้ถูกปลุกอะ่ะเพราะถ้าเกิดถูกปลุกแล้ว passive มันถึงจะทำงานนั่นเองนะครับ ส่วนตัวมองว่าป่วนดีแต่น่าจะใช้งานยากกว่าธาตุไฟนะ ผมว่างั้นนะธาตุไฟมันดูใช้งานง่ายกว่า แต่ธาตุน้ำเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ Leader Speed เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเป็น 115 เลยซึ่งถือว่าเยอะมากทำ rune จูน speed ได้ค่อนข้างที่จะโอเคแต่ skill มันก็ไม่ได้จะเป็นจะต้องใช้ speed อะไรสักเท่าไหร่เนาะต่อไปขอกระโดดไปที่ธาตุมืดกันก่อนเลยนะครับเพราะว่า skill 1 กับ skill 2 เหมือนกับ 2 ตัวเมื่อกี้เลย อธิบาย skill ulti กันเลยนะครับเป็น skill passive ตีทะลุ def เมื่อเราและเป้าหมายหลับอยู่ว้าวดูดีเลยนะแต่มันเป็น monster 4ดาวแสงมืดเนาะก็จะหายากอยู่แต่ผมว่าเนี่ยก็น่าสนใจดี แต่ข้อเสียของมันก็คือมันหลับนี่แหละ มันเป็น skill ที่เกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันนะ ส่วนมากก็จะแบบลดเกจรี skill meta มันจะเป็น meta รีสกงรี skill สตง stun แช่แข็งอะไรเงี้ย หลับไม่ค่อยเห็นใช่ไหม จะมีจินตลาลมที่หลับหมู่ ที่เคยเป็น meta ในยุคก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว การจะหวังว่าเป้าหมายหลับด้วยแล้วก็เราหลับด้วยแล้วเราจะทะลุ def เนี่ยก็ดูจะยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบิวดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าทำทีมบิวเนี่ยก็น่าจะพอได้นะ แต่ก็ต้องไปคิดเป็นการบ้าน ไม่ต้องให้ดู preview แล้วกันก็ skill หนึ่งเหมือนกันแหละฮะ <laughs> แล้วก็ไปต่อกันที่ธาตุลม ลมกับแสงนะครับ skill 1กับ skill 2จะเหมือนกัน ก็คือใช้ skill ขณะหลับได้เหมือนเดิมนะฮะหากใช้ skill ตอนหลับนะครับนั่นก็คือ skill ตี skill หนึ่งแหละมี skill ใช้ได้เพียง skill เดียวนะครับ เมื่อตีได้เนี่ยตอนหลับนะจะเพิ่มเลือดหมู่ 20% แล้วก็ลดเลือดศัตรู 10% หากปลุกมันได้นะฮะผมว่าน่าสนใจตรงที่ฮิวหมู่ 20% นี่แหละนะ แล้วก็ skill passive ของธาตุลมนะครับ เพื่อนจะไม่ตายขณะหลับเชดโดอันนี้น่าสนใจนะถ้าเกิดบิวทีมที่แบบว่าทีมเราหลับได้เยอะๆเนี่ยก็จะดี เอาไว้พลิกแก้ทางจินตลาลมได้เลยนะครับโหตัวละครตัวนี้มาเนี่ยผมว่าจินตลาลมไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับ ตกกระป๋องคือใช้ไม่ได้เลยอ่ะใน arena ใน RTA ครับคือถ้าเกิดอีกฝั่งหยิบมาเราก็แค่หยิบตัวนี้แก้ทางนะอีกฝั่งหงอแน่นอนนะ <laughs> นะโหน่ากลัวมาก แล้วก็ธาตุแสง skill 1กับ skill 2เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill ulti จะเป็นหากได้ turn ขณะหลับจะปลุกเพื่อนทุกตัวพร้อมเด้งเลือด 30% ดีตรงที่เด้งเลือดนี่แหละ แต่ก็ข้อเสียเดียวกันกับทุกๆตัวเลยก็คือมันจะเป็นแบบปลุกเพื่อนทุกตัวครับ ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ได้หลับอยู่ แต่ว่า stun หรือว่าแช่แข็งอะไรเงี้ยก็จะล้างขึ้นมาไม่ได้ คือมันบังคับว่าจะต้องเป็นหลับเท่านั้น ซึ่งก็ดูจะใช้ยาก โดยสรุปนะครับ เจ้าเหมียวชวนฝันนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อเล่นเป็นอะไรนะน้องเหมียวป่ะ <laughs> จะเรียกแมวก็จะไปซ้ำกับไอ้แมวลมแมวมืดนะฮะอาจจะเรียกว่าเหมียวชวนฝันไปก่อนละกันในคลิปนี้ แล้วก็จะมีธาตุแสงฮะที่ชื่อวิเชียรมาศโอ้โหชื่อโคตรไทยๆนะ <laughs> เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นชาวไทย มาฟังข้อสรุปท้ายคลิปกันสักหน่อยนะครับ ที่ผมวิเคราะห์มานะ ก็คือ monster ตั้ง 5 ธาตุเนี่ย skill แปลกใหม่ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะ unique แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ เอาความสามารถหลับของเกมนี้มาใช้ออกแบบ skill ได้ค่อนข้างงดงาม แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออก คือน่าจะพอใช้ได้แหละ ไม่เหมือนกับโลโบนะ ที่แบบมันดูใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ได้เทพเหมือนโอนิมูชะที่แบบโอ้โหเทพกว่า 5 ดาวหลายๆตัวอะไรเงี้ยตัวนี้มันดูจะเป็นตัวละครเฉพาะทางที่คิดว่าถ้าเกิดว่าปั้นแล้วมีตำแหน่งให้มันลงดีๆเนี่ยผมว่าพอเล่นได้เลยนะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่มันเหมาะไปกับทีมลับนั่นเอง ตรงนี้เป็นข้อเสียยังไงใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณดูคลิป Guild War ของช่องเรามาเนี่ย คือผมได้อธิบายในคลิปนั้นไว้ว่าทีมรับของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบ Extra Turn มากๆนะครับคือถึงเราจะรับเทพยังไงเนี่ยถ้าเกิดโดน EX รัวๆจากอีกฝั่งเนี่ยยากมากที่เราจะชนะได้นะฮะเพราะงั้น มันเป็นตัวละครที่เด่นทีมรับไงก็จะค่อนข้างเสียเปรียบ Extra Turn มากๆนะครับในมุมมองของผมแต่ถ้าเกิดว่าเกมนั้นๆที่เราหยิบลงไปเนี่ยมัน fair game นะครับเราออกเขาออกเท่าๆกันเนี่ย ผมว่ามันพอเล่นได้นะดีมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้หลับเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยดูทรงอะหลายๆเกมมันจะมีแค่เราคนเดียวนี่แหละที่สามารถทำหลับได้ไม่น่าจะมีตัวไหนในเกมนั้นๆที่ทำหลับได้นะครับหรือถ้ามีเนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่เราไปแก้ทางหรือว่าอะไรยังไงนะครับมันไม่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายแล้วก็ monster ที่ผมคิดว่าไปได้หลากหลายที่สุดก็คือธาตุไฟนะครับเพราะว่า skill มันเนี่ยมันมี skill pass มันมี skill ที่กดใช้ได้เป็น skill หมู่นะครับเป็นหลับหมู่ซะด้วยนะ ตัวธาตุไฟเนี่ยผมว่าปั้นแล้วสามารถใช้งานหลากหลายได้เลยไปกับตัวอื่นๆได้อารมณ์แบบไปกับตัวลบ buff อะแล้วก็ buff หลับหมู่อะไรเงี้ยแล้วก็เราเมื่ออีกฝั่งหลับเราก็น่าจะพอใช้งาน passive อะไรได้นะอะไรประมาณนี้ส่วนธาตุอื่นๆเนี่ยค่อนข้างดูต้องคิดอะต้องคิดทีมดีๆเลยถึงจะสามารถไปได้นะซึ่งก็น่าจะต้องเป็นการบ้านฝากเอาไว้ให้ชาว Summoner ทุกคนไปนั่งคิดกันนะฮะว่าจะจัดทีมยังไงให้กับ monster เหล่านี้และสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป แล้วเจอกันไม่ได้พูดนานละ